<laughs> ไอ้คัมภีร์นี้แหละมันทำให้สายฟรีดูแย่ น้องโอ้โหเลเวลโคตรไวโคตระไวอัตราได้รับ เอ พี สูงขึ้นจริงราคาดันถูกอีกสายฟรีระทมสายฟรีวันที่สองต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยวันที่สองของพี่ในเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่อาจจะเป็นวันที่สามของคนอื่นเพราะว่าพี่เล่นช้าครับวันนี้ต้องบอกว่ามาแบบน้อยเนื้อตามใจมาอัปเดตเลเวลฮะพี่อัดจนสุดแล้วจริงน้องชายตอนนี้เนี่ยเลเวลของวันที่สองพี่ได้สามสิบสี่นะแล้วก็หลอด เอ็กซ์ พี เนี่ยน่าจะเต็มแล้วก็ได้ประมาณสามสิบห้าในวันนี้ครับในขณะที่คนอื่นไปดูเลเวลเขากันคนอื่นนะฮะเล่นมากกว่าเราวันหนึ่งก็จริงแต่เลเวลสี่สิบ สี่สิบเอ็ดหรือแม้ว่าคนที่อันดับต่ำลงมาก็สี่สิบกันแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะมันมีกิจกรรมไอ อี เอ็กซ์ พี คัมภีร์นั่นไงเขาเรียกว่าอะไรนะสายสายฟรีสามสิบเก้าบาทสภาพ ถ้าเติมคัมภีร์ก็คือสายเติมฮะเนี่ยไอ้คัมภีร์อันเนี้ยเนี่ยถ้าถือว่าเติมก็คือเติม อย่าอย่ามาเรียกว่าเป็นสายฟรีสามสิบเก้าบาทอันไหนวะอยู่ไหนวะกองทุนเติบโตกองทุนฟื้นฟูนี่คัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยสามสิบเก้าบาทเนาะไม่มีคำว่าสายฟรีสามสิบเก้าบาทนะใครเติมนี้เลเวลพุ่งกระจุยกระจายเหมือนขี้ท้องเสียเลเวลไวจริงโอ้โหแบบโกงจัดแบบสายฟรีนี่เอาให้จมดินอะ จี เอ็ม เกมเนี้ยแต่เราก็คงยึดมั่นนะเรายังคงเป็นสายฟรีที่ไม่เติมสักบาทเพราะงั้นแพ็คนี้พี่ไม่เอาเด็ดขาดนะฮะแล้วเราก็จะดันของเราแบบฟรีๆไปเรื่อยๆดูซิว่าอนาคตเราจะสู้สายเติมได้ไหมครับแต่เลเวลก็ต้องทำใจนะเลเวลเราเนี่ยสามสิบสี่เองซึ่งเขาไปสี่สิบกันหมดแล้วการที่เลเวลช้าในช่วงแรกๆข้อเสียคืออะไรข้อเสียก็คือมันจะมีกิจกรรมเปิดเยอะถี่มากๆในแต่ละเลเวลในช่วงแรกๆนะฮะเลยทำให้พลังเราห่างจากเขาดูดิของพี่เนี่ยอันดับที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง ของฟ้าฝ่าพลังลบอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ ในขณะที่คนอื่น สองแสน หนึ่งแสน กว่ากันแล้วเพราะว่าเขามีกิจที่เปิดไปไกลกว่าเราแล้วนั่นเองแต่มันเป็นแค่แรกๆระยะสั้นเท่านั้นเดี๋ยวพอหลังๆเลเวลสักหนึ่งร้อยเลเวลสักแปดสิบก็พอนะครับพลังพี่จะตามเขาทันแล้วเพราะกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้มาถี่ขนาดนั้นแล้วก็พลังเอ่อ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแต่แรกๆอะมันดูห่าง นะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันอัพเดี๋ยวเดี๋ยวมันอัพแต่เราไม่อัพสักทีเนี่ยนะตอนนี้ต้องทนเป็นกระสอบทรายไปก่อนนะ <laughs> โดนน้องในทีมปู้ยี่ปู้ยำอะไม่เนี่ยมีแต่คนแชทมาทุกวี่ทุกวันนะพี่กี้ตบผมหน่อยพี่กี้สภาพดูพลังพี่และดูทีมพี่ฮะทีมพี่ดูนี่คอยังไม่มีเลย เหลือจะเชื่อฝั่งฮีโร่เนี่ยใช้จีนอสในการแบกฝั่งปีศาจจิงโจ้จิงโจ้ราชาใต้ดินตัวอื่นยืนให้ครบคอไม่สิจะใช้เขายืนให้ครบคอไม่ได้ยืนประกอบให้ครบหกตัวเพราะว่าต่อให้ครบคอก็ไม่มี ยังสุ่มอะไรไม่ออกเลยครับเกลือแบบเนี้ยคิดดูดิยังจะท้าบอกพี่กี้ตบผมหน่อยครับพี่กี้ตบยังไงล่ะน้องชายเหลือจะเชื่อฮะแต่ไอดีนี้ต้องบอกเลยว่ามีความหวังมีอนาคตที่สดใสรอกีกี้ผู้นี้อยู่นั่นก็คือฟีนิกแมน SSR บวกกีกี้พร้อมจะเกิดแล้วน้องชายเกิดใหม่ไหมพร้อมจะเฉิดฉายครับฟีนิกแมนถือเป็นตัว support ที่ดีที่สุดอย่างที่บอกไปครับแต่เมื่อวานพี่เห็นคอมเมนต์นะวันแรกที่เราทำคลิปไปบอกว่าพี่กี้ฟีนิกแมน SSR บวกเนี่ยมันเล่นได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละแล้วเดือนหน้าเมลสกาด ยู อาร์ จะมาในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วมันจะกันชุบด้วย สภาพเราก็อย่าไปสู้เมลสกาดสิครับพี่คิดว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่น่าเอาเมลสกาดกันได้หมดโดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เราเพราะว่าคนสายฟรีหรือสายเติมน้อยเก็บตัวดำไม่ครบแน่นอนแต่ไอคนที่มันจะมีเมลสกาดก็คือพวกนี้นี่ลิลินนะที่ตอนแรกมาบอกว่าเล่นฟรีนะมานี่เติมสุดหมดปลอกจริงๆครับเป็น top server อยู่ที่หนึ่งไปแล้ว เค เก้า เนี่ยพี่เอ็มเสือร้ายชายแดนเนี่ยพวกเนี้ยโอเคมีเมลสกาดโอเคเลยแต่เราจะไปสู้กับเขาเหรอเราไม่ต้องไปสู้กับเขาครับเรามีฟินิกแมนแล้วก็ไปสู้คนอื่นนะเราไม่สามารถชนะสายเติมได้แน่นอนเพราะว่าเขาเติมกันแบบกระจุยกระจายเอาทุกตัวต่อให้เรามีนกหรือไม่มีนกก็ตายอยู่ดีนะครับเปรียบเทียบถ้าพี่เริ่มต้นด้วยโกเคสึ SSR บวกไม่ต้องอะไรมากอะเจอคนเติม support เอาเอาเมลสกาด เอ้ยเอาไอ้โกลิบาส SSR บวกมาปล่อยกรดใส่มันก็ต่างกันแล้วนึกออกไหมมันก็สู้ตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะมันอยู่ที่ตัวมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แพ้ทางตัวนี้แพ้ทางตัวนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่ต้องกลัวเราจะแพ้เมลสกาดแค่ไม่ต้องตกมันก็พอ <laughs> แต่ข้อดีของโซนี่ไอ้ฟินิกแมน SSR บวกก็คือเราผ่านด่านเราจะได้มีตัวชุบเพื่อนนะผ่านด่านได้ดีขึ้นหรือว่าสู้กับคนที่ไม่มีอ่าการชุบมันก็โอเคนะนึกออกไหมเออพี่ก็เลยเลือกฟินิกครับแต่ตัว damage เนี่ยหลักๆยังไงก็ต้องเป็นตัว ยู อาร์ อยู่แล้วต้องเอาตัว ยู อาร์ มาแบกทีมในอนาคตแล้วก็พี่เก็บตัวดำไปเรื่อยนะฮะเพื่อจะเอา G-Not เป็นตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับในส่วนของตัวดำสำคัญที่สุดแล้วเพราะงั้นเนี่ย ไอ ดี นี้พี่จะไม่เปิดตัวแดงครับ ตัวแดงที่มีเนี่ยจะเก็บไว้กิจกรรมปู่บอมในสัปดาห์ที่สองอ่ะนะสัปดาห์เนี้ยพี่จะไม่เอารอมันปล่อยหมดสี่วันหลังจากนั้นมันจะมีกิจพัดมาใช่ป่ะแล้วค่อยกดกันตรงนั้นนะครับเพราะว่าพี่ต้องเอาตัวดำก่อนตัวดำเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าสายฟรีต่อให้เอาอะไรก็ตามนะฮะไอตัวแดงน่ะมันเก่งไม่เท่าตัวดำสู้เก็บตรงนี้ดีกว่าอาจจะเป็นกระสอบทรายช่วงแรกนะแต่พี่จะจัดให้หมดตัวดำเนี่ยยังไม่ได้ซื้อสักอันเลย แล้วก็มันอยู่อีกกี่วันเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะน่าจะอยู่อีกสี่วันครับดูตามวันที่เกรวินบอกไม่เกินนี้ สามสี่ วันมันก็จะไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บเพชรเพื่อที่จะซื้อมันให้ได้ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าเพชรครับซึ่งวันนี้เนี่ยวงล้อความจริงพี่ก็ควรจะเก็บเพชรใช่ไหมแต่พี่ก็เลือกเอาช็อกโกแลตครับเพราะว่าเราเล่นช้ากว่าคนอื่นหนึ่งวัน เพราะงั้นต้องเร่งเลเวลให้ทันเขาลงหน่อยเดี๋ยวกิจกรรมอะไรมันจะไม่ทันมันจะน่าเกลียดไปฮะก็เร่งมาได้แค่นี้แหละวันนี้น่าจะตบจบแค่สามสิบห้าคนอื่นจบห้าสิบอยากจะร้องไห้เป็นภาษาสแกนดิเนเวียแต่รอกิกี้สักพักน้องชายประมาณสองสัปดาห์ก็น่าจะไล่กันทันแล้วอย่างมากก็ห่างเลเวลนึงอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็อ่ะกดช็อกโกแลตไปใช่ไหมวงล้อแล้วตอนซื้อเนี่ยเราซื้อช็อกโกแลตหนึ่งร้อยห้าสิบ สองครั้งครับเพราะว่าเร่งเลเวลแต่สองร้อยห้าสิบเนี่ยกดไม่ลงจริงๆ ไม่กดแล้วนะแล้วก็ป่องม่วงเหรอพี่กดอันนึง กระป๋องม่วงนี่ยังไม่ได้กดเหมือนกันรอเรา level up เป็นสามสิบห้าก่อนนะพอ level up เป็นสามสิบห้ามันจะมีดันใหม่ขึ้นมานั่นก็คือดันท้าสู้ราชาชั้นที่สี่ฮะซึ่งโอกาสชั้นที่สี่เนี่ยมันจะออกของของฟ้าได้ดีกว่าของพี่ยังฟ้าอยู่บางคนม่วงเต็มตัวไปแล้ว สภาพทีมนะครับรอเลเวลสามสิบห้าเดี๋ยวก็ลงแล้วว่าพรุ่งนี้อ่าจะเก็บกระป๋องม่วงสักนิดนึงแล้วกันนะครับเอาไปลงชั้นสี่สิบวันพรุ่งนี้ด้วยเพื่อเอาของม่วงนะกระป๋องม่วงพี่กี้ทำไมเยอะจังพี่วางแผนไว้เมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหมวันแรกอ่ะพี่ไปซื้อแพ็คนี้มานี่พี่ไปซื้อแพ็คนี้แบบเหมาเลยแล้วก็เก็บกระป๋องม่วงไว้นะฮะเดี๋ยวพี่ก็ต้องกดอีกแต่รอเลเวลสี่สิบก่อนจะกดอีกทีนะฮะเพื่อที่จะเอาเอ่อไปลงของม่วงมาใส่นะของฟ้านะใช้ชั่วคราวเท่านั้นครับประมาณแบบนี้นะแล้วก็แพ็คนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย ความจริงอ่ะจะกดแพ็คนี้แล้วแต่อยู่ในขั้นตอนของการคำนวณเพชรว่าพี่จะสามารถซื้อตั๋วได้ทันไหมตั๋วไอเนี่ยตั๋วดำอ่ะถ้าซื้อตั๋วดำไม่ทันพี่ก็ไม่กดนะครับอยู่ไหนวะ เอ่อโบนัสเอออยู่ในช่องโบนัสดูผิดช่อง นี่อันเนี้ยความจริงพี่จะกดนะแต่ว่าคำนวณคำนวณเพชรก่อนเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะตัดสินใจได้ว่ากดไหมหรือว่าคนดูแนะนำก็ได้ครับถ้าเกิดพี่กดเนี่ยเพชรเท่านี้พี่จะดองทันตั๋วดำทั้งหมดไหมยังไม่ได้ซื้อสักอันเลยไปดูการต่อภาพกันบ้างต่อภาพพี่ยังอยู่หน้าเนี้ยคนอื่นไปไกลแล้วนะครับอ่าใครขาด บี สาม ขอมาได้นะหรือว่าใครมี บี หนึ่ง ซี หนึ่ง เนี่ยบอกพี่มานะกิว วีนอมชื่อกิวไก่แจ้จัดนะกิววีนอมนะเอามาให้ภาพพี่ได้นะครับมีใครจะตั้งชื่อกิวว่าใจเกเรไหมจะสมัครครับคอมเมนต์มาเลยฮะใครพร้อมจะตั้งชื่อกิวว่าใจเกเรเดี๋ยวไปสมัครขออยู่ด้วยนะน้องชายพี่กิจกรรมโซนิกก็ช้าคนอื่นวันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวดูอีกทีว่ากดกดดีไหมราคามันถูกกว่าที่ขายปกติด้วย ถ้าเกิดว่าเพชรเหลือจะจะกดนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือไหมตั๋วดำยังไม่ซื้อเลยครับเนี่ยตั๋วแดงพี่ก็เก็บไว้แล้วสุ่มทีเดียวตอนที่หมดกิจกรรมปู่บอมเพราะว่าพี่จะเอาปู่บอมด้วยแต่ยังไม่รีบเอาตอนนี้แล้วก็จะเอาฟินิกแมนด้วยน้องไม่ต้องไปกดไอ้เพิ่ม rate ปู่บอมอะไรที่มันจะมาเพราะว่าเดี๋ยวฟินิกแมนมันมาตอนนี้เพิ่ม rate ดักชายแล้วนะ ไอเมดูซ่าน้องดวงเนตรไปแล้วนะครับใครอยากได้มิเทดุมิเทดุครูต่างชาติก็มากดเอาได้นะครับอ่ะคลิปนี้เรามาหาตัวแบกเข้าทีมดีกว่าครับยังคงยังอยู่ในตั๋วเหลืองนะตัวเหลืองที่อยากได้ก็เป็นตัวคอแล้วกัน จักรพรรดิเด็กหรือว่าเป็นโจเซ่ใจเกเรถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยบาคุซันก็ได้เอาบาคุซันมาร่างแรกจะเอามาเป็นตัวคอนะครับมาลุยกันเลยไหมสามสิบใบของตัวเหลืองมาเป็นกำลังใจให้กับกีกี้ผู้นี้ด้วยมาแล้วครับอุกกาบาตตกลงมาอีกครั้งแรกๆมันมีตัวเยอะให้สุ่มนะตัวแดงเก็บไว้ก่อนตัวเหลืองจะเฉิดฉายใส่ตามาขอกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบุ้มจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้า เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อฮะอย่าบอกว่าได้เกียวโรสเกียวโรลายจุดไม่ได้ด้วย ได้ในกามูชิมาแทน มันไม่มีการันตีอ่ะคือเปิดไปก็แบบว่าสิ้นหวังไปอ่ะ ขอให้มีประกายแสงสีทองในสามโลที่เรามีอยู่นี่ก็พอได้ไหมคนดูส่งกำลังใจด้วยนะครับใครไม่เชียร์พี่ขอ ไอ อี ผู้นั้นมันได้พิซันเนอร์ไปแล้วครับใส่ตามะขอกระโดดต่อยอุกาบาตเป็นประกายแสงสีม่วงไม่มาว่ะ SSR ขอสักตัวมาแบกทีมได้ไหม เป็นตัวอะไรนี่หน้ากากหวานก็ได้แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนักใครเอ่ยโอ้โห ไร้ประโยชน์ไร้คุณค่าทางจิตใจ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยากให้ จี เอ็ม ลองมาเล่นแล้วก็ได้ตัวพวกนี้กันได้เยอะนะ จี เอ็ม นะอ่ะโลที่สามของตั๋วเหลืองมาลุ้นกันครับสามสิบใบในวันนี้ที่เราอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงใช้จิงโจ้จิงโจ้แล้วก็จีนอสผ่านด่านมาได้แค่นี้แหละมาเลยกระตุกแบบนี้ SSR สีทองอล่างช่างออกมาในวันที่สองออกเรียบร้อยไก่ไม่มีอะไรเลย โอ้ เหลือจะเชื่อ ขอคอสักตัวแล้วตัวอะไรก็ได้ที่มันเป็นคอเนี่ย ไร้วาจาจะกล่าว เป็นอีกวันที่เกลือเละเทะของดีๆไม่มีออกใน ไอ ดี ของกีกี้โอ้ยังดีมีแจกเศษจีนอสเออเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่มันดีอ่ะมันแจกเศษคือแบบไม่ต้องไปขออ้อนวอนใครนะครับแล้วก็เราสามารถปั้นจีนอสขึ้นดาวได้ง่ายๆตอนนี้จีนอสของพี่เป็นสองดาวอยู่นะ เล่นช้าก็งี้แหละนะสองดาวอัพขั้นเลยป้อมไม่แบ่งใครด้วยเศษอีกประมาณสามวันขึ้นสามดาวทำไมมันดูไกลจังวะ คนอื่นสามดาวกันเรียบร้อยแล้วเล่นช้าหนึ่งวันกระสอบทรายแบบนี้แหละแต่ฟินิกแมนมาเมื่อไหร่กิกกี้พร้อมจะเฉิดฉายน้องชายเจ็บปวดรวดร้าวขนาดนี้ต้องขอระบายอารมณ์ใน พี วี พี สักหน่อยนะเจอเขาเปิดก่อนด้วยนะนี่อ้าวเราเปิดก่อนวะมาแล้วครับบูทความเร็วมาที่จีนอสของกีกี้แต่ก็โดนลมหายใจก็รดครับฉีดเข้าที่หน้าโอ้ยตัวประกอบตายเรียบและขอยิงขึ้นฟ้าเสยคางครับแปดหมื่น damage หายโกริบัสมีพลังแค่นี้เองหรือน้องชายแล้วก็จีนอสฝ่ายตรงข้ามยิงมาครับสิบหกหมัดจอดตอนนี้ต่อยเกกี้ไปสองหมัดแล้วนะน้องชายโดนหน่อยเป็นไงเล่าไล่ตีไปที่จีนอสและเขาก็ใส่มาบ้างครับจิงโจ้จิงโจ้เราก็พร้อมใส่คืนเหมือนกันตอนนี้โดนสองรุมสี่หรือสี่รุมสองเอาละโดนเคาะสะท้อนบะ เบะไปเลยเอาไม่สะท้อนด้วยหน้าแหกไปเลยเรียบร้อยและเกกี้ก็พร้อมจะเฉิดฉายครับมาอีกแล้วขอจิงโจ้จิงโจ้ฮะฮะ ด้วงฮะว่าไงด้วงฮะเรียบร้อย สั่งสอนให้รู้สำนึกกันซะบ้างว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านของสายฟรีน้องชาย